เทวามนุสสาจะมังคลานิอเจนตโยอากังขมานาโสตานังโปรหิมา
ข้าวกล่องข้าวกล่อง
โอ้จำได้ทั้งรู้ด้วย
ไม่ใช่ครับ
เขาไม่ใส่เสื้อ เราไปขายเหรอ
โดนข้อหา เอาเห็นพี่ทอมไปขายอยู่ เดินไปขายอยู่ ไอ้บอยด้วย
กองเชียงครับ ลูกสาวกองเชียง
อะไรกระจก
ไม่โตแล้วครับ ข้างครับ
บัว
ตัวนี้จอตรงนี้ กูต้องหนี โชว์มาแล้ว เตอร์ไปขายเตอร์ไปขาย ไม่เป็นไร ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน
กาแฟ ใช้ได้
แล้วพี่เลย
เอาแล้ว ใช้มือนั่นด้วยอะไรอ่ะ
กินอยู่
โอ้โหไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ยวันนี้กินเยอะอยู่
สวัสดีครับ
พอแล้วเอง ที่เราชอบ อะไร โอ้ นี่ดอก นี่อย่างนี้ดีกว่า
เรื่อง
อ้าววันนี้ไม่ใช่ดอกไม้ ครับมีลาโซ่กินแล้วมันเป็นตะคริว แต่น้ำตาลขึ้น เอากระยาศาสตร์ ไม่ได้ต้องทวงหรือลืม ขนมปังให้คนกินแล้ว
ได้สิคะ
บางคนก็บอกทำให้ตาย
ได้
แต่ว่าเอาคนเป็น
ใช่ค่ะจริงค่ะคนเป็นใหญ่ถูกต้อง จ้อง
นู่นหลวงตาไอ้เนไมลุ่มไง นู่นหน่อย เนมเยอรมัน ไหม
คาร์โบไฮเดรตชุมนครับ เป็นมอส มอสเลยโอ้แปลว่าอะไรก็สวัสดีตอนเช้าไงสวัสดีอ๋อเป็นมอส
อย่าลืมก็เป็นอาจารย์ที่เยอรมัน
โอ้ อาหารทิพย์อาหารทิพย์
มีคนป่ะมีคนป่ะคนไหม
ชยันโตแม่ผมคน
คนป่ะ
คน
เบอร์ดี้เอส
พอขึ้นมาหาเมื่อไหร่
แล้วมีถวายพระระหว่างหลวงพ่อด้วย ได้โชว์แล้วนะคะใช่ไหม
เลย
โอเคค่ะคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ก็ไม่มี
สาธุ เหมา สาธุ เหมา
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 